คุณต้องเรียนรู้ที่จะรอคอย เรียนรู้ที่จะมีความสุขในจุดที่คุณอยู่ในระหว่างเส้นทางที่คุณกำลังเดินทางไปนั้น ฮาเลลูยา ฉันอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไม่ได้อยู่ที่จุดเดิม และฉันก็จะมีความสุขในระหว่างการเดินทาง พระเจ้าทรงเสนอหลายอย่างให้กับหลายคน แต่พวกเขาไม่ยอมก้าวผ่านความลำบากเพื่อให้ได้สิ่งดีๆนั้นมา โยเซฟต้องเจอเรื่องเลวร้ายต่างๆ ในพระคัมภีร์ต่างก็มีเรื่องราวของหลายคนที่ต้องเผชิญความยากลำบาก พี่ชายของเขาขายเขาให้เป็นทาสแล้วกลับไปบอกพ่อว่าน้องชายถูกสัตว์ร้ายฆ่าตาย เขาจะต้องตัดสินใจว่าจะจมกับความขมขื่นไหม แต่เขาให้สิ่งเหล่านั้นทำให้เขาแข็งแรงขึ้น โยเซฟเริ่มต้นในหลุมแต่สุดท้ายกลับได้ไปอยู่ในพระราชวัง อาเมนไหม พระเจ้าทรงมีแผนการเดียวกันนี้ในชีวิตของคุณ ฉันรู้ว่าช่วงหลายปีนั้นคงจะลำบากมาก เขาต้องอยู่ในคุกนาน 13 ปีกับความผิดที่เขาไม่ได้ทำ เขาพยายามทำตัวเป็นคนดี เขาเลือกสิ่งที่ถูกต้องแต่ต้องถูกลงโทษจากการตัดสินใจนั้น มันยากนะ เวลาที่คุณรับใช้พระเจ้าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง บางทีคุณอาจจะตัดสินใจเรื่องที่ทำงานว่าคุณจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เรื่องที่ไม่ถูกต้อง และคุณก็ต้องเสียงานนั้นไปเหมือนกับ แล้วมันคืออะไรอ่ะ ฉันเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้ฉันถูกลงโทษเพราะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็นๆ พยายามรักษาความคิดให้ถูกต้องเอาไว้ รักษาคำพูดให้พูดแต่สิ่งดีๆไว้ ดำเนินชีวิตในความรัก และพระเจ้าก็จะเข้ามาและให้งานใหม่คุณที่ดีกว่างานที่คุณเสียไป2เท่า หรือคุณอาจจะยอมเก็บงานนั้นไว้ แล้วก็คอยดูมารซาตานเข้ามาขโมยทุกอย่างที่คุณมี ฉันเองก็พยายามเหมือนกันพี่น้อง ฉันกำลังพยายามอยู่ อับราฮัมก็เป็นชายที่มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่พระเจ้าก็ได้ตรัสให้เขารู้แล้วว่าโอกาสจะมา พร้อมกับการต่อต้าน เรามาดูในปฐมกาลบทที่ 12 ฉันกำลังพยายามให้คุณตัดสินใจบางอย่างในคืนนี้ ดังนั้นตั้งใจให้ดีนะ ฉันจะไม่อยู่ใต้ ฉันจะก้าวข้ามไป ฉันจะไม่จมลง ฉันจะก้าวผ่านไปให้ได้ ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันตอนที่ไม่มีใครรักฉันเลย พระเจ้าได้ชดใช้ให้ฉัน อาเมนไหม นั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมามันเหมือนกับ ฉันยังจำได้ดีว่าฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายแค่ไหน มันแย่มากบาดแผลในใจของฉัน และตอนที่ฉันเลือกทำตามเสียงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของฉันเราเสียเพื่อนไปหมดทุกคนเราถูกเชิญให้ออกจากคริสตจักรฉันหมายถึงผู้หญิงเขาไม่ทำงานอย่างที่ฉันทำอยู่ตอนนี้หรอก ฉันไม่มีวุฒิการศึกษาที่ดีเธอคิดว่าเธอเป็นใครคือฉัน คิดว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำ ฉันพยายามจะ ก้าวออกมาและค้นหาดู ฉันพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องแต่สิ่งที่ฉันได้รับ กลับเป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย โอ้ แต่ฉันก็ยังอยู่ที่นี่ นี่เป็นคำพยานชีวิตของฉันที่ยิ่งใหญ่มากฉันยังอยู่ตรงนี้ และถ้าคุณไม่ได้พูดอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากพูดแบบนั้นแล้วบอกว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้ในวันพรุ่งนี้และวันถัดไปวันถัดไปวันถัดไปเพราะว่าฉันจะเอาชนะมารซาตานถ้าพระเจ้าทรงอวยพรคนอื่นได้พระองค์ก็จะทรงอวยพรฉันได้ด้วย ปฐมกาลบทที่12ข้อ1ถึงข้อ2ที่ฮารานพระเจ้าตรัสแก่อับรามว่า ทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำจะไม่ใช่เรื่องที่สะดวกสบายเสมอเลย เจ้าจงออกจากเมืองเพื่อตัวเจ้าเองจากญาติพี่น้องจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ <laughs> มันหมายความว่าไง ออกไปจากครอบครัวจากเพื่อนจากบ้านเกิดและตรงนี้บอกว่าไปเพื่อตัวเจ้าเองเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์สมัยก่อนคนรอบข้างนั้นล้วนแต่มีคนที่บูชารูปเคารพ บางครั้งพระเจ้าอยากจะแยกเราออกจากสิ่งที่มีอิทธิพลกับเราในทางที่ไม่ดีในชีวิตแต่เรากลับเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังทำให้เราเสียใจทั้งๆที่จริงแล้วมันก็เพื่อตัวเราเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเดินออกมาจากที่ไหนสักที่ทั้งๆที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเดินไปที่ไหนต่อ ได้ยินไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินออกจากที่ไหนสักที่โดยที่ไม่รู้สักนิดเลยว่าเรากำลังจะเดินไปที่ไหน พระองค์ตรัสว่าออกไปไปยังดินแดนที่ เราจะบอกให้เจ้าได้รู้ โอ้คุณคะ คงมีไม่กี่คนที่ยอมทำตามนั้นแน่ พระเจ้าทรงมองหาคนที่พระองค์จะทรงทำสัญญาด้วย และผ่านทางเมล็ดพันธุ์ของอับราฮัมตอนนี้เราต่างก็ได้รับพระพร ทุกคน ที่มีความเชื่อนั้น อับราฮัมเองก็เป็นคนที่ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมเพราะเขาเชื่อพระเจ้าและวางใจในพระองค์ เพราะฉะนั้นอย่างแรกพระองค์ทรงท้าทายเขา เจ้าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ข้อ 2 เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรแก่เจ้าพร้อมกับความโปรดปรานเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าว้าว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  ให้เราเต็มใจทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ไม่ว่าพระองค์จะให้คุณเสียสละอะไรก็ตาม แล้วคอยดูรางวัลของพระองค์ บางคนอาจจะกำลังเจอความลำบากในตอนนี้คุณต้องการคำสอนนี้ ให้คุณคิดถึงรางวัลที่กำลังเดินทางมาถึงคุณถ้าเพียงแต่คุณไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน มันกำลังเดินทางมา มันอาจจะมาถึงวันพรุ่งนี้อาจจะมาถึงคืนนี้อาจจะมาถึงวันถัดไปอาจจะมาถึงอีก1ปีนับจากนี้หรือ5ปีนับจากวันนี้แต่ให้คุณตั้งใจไว้เลยว่าไม่ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ฉันก็จะรอคอย ฉันจะไม่ถอนตัว ฉันจะไม่ยอมแพ้ การเยียวยาของฉันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ข้ามคืน มันต้องใช้เวลานานแต่ฉันอยู่ระหว่างการดำเนินไปทีละขั้นในระหว่างทางนั้น แต่ฉันบอกความจริงเลยนะหลังจากที่ฉันใช้ชีวิตดำเนินไปกับพระเจ้าอย่างจริงจัง มานาน5ปีฉันก็ได้เข้าใจว่าตอนนี้มันไม่ได้เคร่งครัดมากขนาดนั้นเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดีกว่าอะไรทั้งสิ้นที่ฉันเคยทำมาก่อนหน้านั้น หลัง5ปีผ่านไปฉันรู้สึกว่าฉันแทบไม่ได้เติบโตขึ้นเลย ฉันรู้ว่าบางครั้งเรารู้สึกแบบนั้นถ้าชีวิตของคุณมีแต่ความวุ่นวายและจิตใจของเรามีแต่ความวุ่นวายบางครั้งเราก็คิดว่าฉันจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมแต่ความจริงก็คือตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ตราบใดก็ตามที่คุณยังเชื่ออยู่พระเจ้าก็ทรงทำงาน และรางวัลกำลังมาถึงคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ใน ฮิบรูบทที่12ข้อ2ว่าพระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้ สำหรับพระองค์ ฉันอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณจะต้องตัดสินใจในระหว่างที่คุณกำลังเจ็บปวดฉันจะไม่ถอนตัวฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะรอดพ้นจากตรงนี้ไปให้ได้ฉันจะผ่านมันไปให้ได้ฉันจะชนะมารซาตานเพราะว่าฉันมีรางวัลกำลังรออยู่ที่ฝั่งตรงข้ามพระเจ้าทรงประทานรางวัลให้สำหรับผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยความจริงใจมาเถอะฉันอยากเห็นรอยยิ้มของหลายคนในคืนนี้ หลายคนกำลังรู้สึกว่ากำลังถูกปิดบังไว้อยู่ คุณกำลังพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครชื่นชมคุณ อย่าหยุดทำสิ่งที่ถูกต้องแค่เพราะว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชื่นชม พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวว่าพระบิดาของท่าน ผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน ถ้าคุณอยากเป็นที่สังเกตของคนอื่นก็ให้เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า ให้พระเจ้าได้เห็นคุณในที่แจ้ง ในที่โล่งแทนที่จะหาจากคนรอบตัว อาเมนไหม ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระพักตร์พระเจ้า อย่าทำสิ่งที่ถูกต้องเฉพาะเวลาที่มีคนเห็นเท่านั้น แต่ทำสิ่งที่ถูกต้องตลอดเวลา อย่าทำสิ่งที่ถูกต้องในที่ทำงานเฉพาะเวลาที่เจ้านายเดินผ่านเท่านั้น แต่เวลาเขาไม่อยู่ก็มัวแต่เล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็คุยโทรศัพท์ส่วนตัว50สาย และทำไมเราถึงไม่ฉลาดเลย พระเจ้าทรงเห็นตลอดเวลา พระองค์เห็นทุกอย่าง พระองค์อยู่ทุกที่ตลอดเวลาไม่เคยพลาดอะไรเลย เราต้องฝึกใช้ชีวิตต่อพระพักตร์ของพระเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องเพราะความรักที่เรามีต่อพระเจ้า และทำมันตลอดเวลา ทุกวันเมื่อไหร่ที่เราล้มเราทำผิดพลาดก็ให้ยอมรับ ขอให้พระเจ้าทรงยกโทษสะบัดความรู้สึกผิดและการถูกกล่าวโทษทิ้งไปและเดินหน้า ทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ทำสิ่งที่ถูกต้อง 1 เปโตรบทที่3ข้อ9อย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายแต่ตรงกันข้ามจงอวยพรแก่เขา <laughs> หมายความว่าเวลาที่มีใครทำไม่ดีกับคุณ ถ้าคุณทำดีกับเขาแล้ว พระเจ้าก็จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม และให้รางวัลกับคุณ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เวลาที่มีคนทำให้คุณเจ็บ แล้วคุณก็อธิษฐานเผื่อเขา และคุณไม่นินทาว่าร้ายให้กับเขา มันยากใช่ไหมที่คุณจะไม่บอกคนอื่น เวลามีใครทำให้คุณเจ็บใจ โอ้ยมันยากจริงๆ โดยเฉพาะถ้าคุณได้ยินคนอื่นพูดถึงคนคนนั้นว่าเขาดีมากขนาดไหน โอ้คุณกำลังพูดถึงสิ่งที่ยากในเนื้อหนังของเรา ก็ฉันจะบอกให้เธอรู้ เธอคงไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรไว้กับฉันบ้าง ตรงนี้แหละที่คุณเสียพระพรไปแล้ว เห็นไหมเราเอารางวัลของเราไปแลกกับอารมณ์ชั่ววูบในฝ่ายเนื้อหนัง อย่าเป็นนักเสี่ยงโชคเลย แต่ให้เราเป็นนักลงทุน คุณคิดว่านี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไร มีหลายคนที่ตัดสินใจผิดๆ และหวังว่าชีวิตของเขาก็ยังดำเนินไปด้วยดี แต่นักลงทุนจะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่านั่นจะหมายถึงว่าเขาต้องยอมเสียอะไรบางอย่าง เพราะเขาเชื่อว่าในที่สุดแล้วเขาก็จะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เขาได้หว่านไป ถ้าคุณยังคงทำสิ่งที่ถูกต้องได้นานพอแล้ว คุณก็จะได้ผลที่ถูกต้องกลับมา มีใครบ้างที่ความอดทนค่อนข้างน้อย โอ้ทุกคนเลย เยี่ยมเลย รู้ไหม คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะรอคอย เพราะว่าชีวิตของคุณใช้เวลากับการรอคอยมากกว่าการลงมือทำอะไรอย่างอื่น อะไรก็ตามที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้ ในที่สุดมันจะเกิดขึ้น มันจะมาถึงและคุณจะมีความสุขกับมันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และจากนั้นมันก็จะมีอีกอย่างโผล่ขึ้นอีกด้าน และคุณก็จะต้องรอคอยต่อไปอีก จริงไหม มันจริงอ่ะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรอคอย เรียนรู้ที่จะมีความสุขในจุดที่คุณอยู่ในระหว่างเส้นทางที่คุณกำลังเดินทางไปนั้น ฮาเลลูยา ฉันอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไม่ได้อยู่ที่จุดเดิม และฉันก็จะมีความสุขในระหว่างการเดินทาง ใช่ มีความสุขในจุดที่คุณอยู่ ระหว่างเส้นทางที่กำลังเดินไป แต่ชีวิตนี้มันต้องยากลำบากอีกแค่ไหนจอยส์ ฉันอยากรู้ว่าฉันจะต้องเสียอะไรไปอีกบ้าง <laughs> ทุกอย่างฟังดูดีมาก คุณเองก็เหมือนเป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์บนเวทีในคืนนี้ ฉันอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหน จะต้องเสียสละอะไรบ้าง คือฉันบอกเลยว่าคุณจะต้องทุ่มเทมากกว่าที่คุณคิดไว้ มันจะเกิดขึ้นนานกว่าที่คุณคิดว่าคุณจะทนได้ และมันจะทำให้คุณเจ็บปวดมากกว่าที่คุณคิดว่าจะเอาตัวรอดได้ คุณบอกว่างั้นเหรอ แต่ในท้ายสุด มันจะคุ้มค่ามากๆ และคุณก็จะได้รางวัล และคุณก็จะเป็นอิสระ คุณจะเกิดผลดี และคุณจะภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าคุณไม่ยอมแพ้ คุณก้าวต่อไป ก้าวต่อไปเรื่อยๆ ให้เต็มใจที่จะต้องเสียสละ ให้เต็มใจที่จะต้องเสียสละ ขอร้องเลยนะ มีบางตอนในพระคัมภีร์ที่เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าขอร้องท่าน ประโยคนั้นเข้ามาในใจของฉันคืนนี้ ฉันขอร้องคุณ ฉันรู้ว่าฉันกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ฉันเคยผ่านมันมาแล้ว อย่าทำตัวเหมือนคนอีกนับล้านล้านคนที่ใช้ชีวิตกึ่งกลางระหว่างสองฝั่ง คุณไม่มีทางกลับไปอยู่ในจุดที่คุณจากมาได้ คุณได้รับพระพรจากพระเจ้ามากเกินกว่าที่จะทำอย่างนั้น แต่คุณก็ไม่มีทางซื้อพระเจ้าได้ที่จะช่วยทำให้คุณเดินหน้าต่อไปและมีชัยชนะ มาเถอะพวกเรา เราอยากให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายแต่พระเจ้าจะไม่ยอมให้ทุกอย่างง่ายได้สำหรับเรา คือจริงๆแล้วพระเจ้าจะทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าเราวางใจในพระองค์ ถ้าเพียงแต่คุณลุกขึ้นมาแล้วใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกับพระเจ้าทุกวันคุณจะประหลาดใจว่าชีวิตคุณง่ายขึ้นมากแค่ไหนโอ้แต่ไม่นะสิพวกเรามักจะใจร้อนเกินไป เราจะทำทุกอย่างที่เราคิดว่าเราอยากทำไปทำงานให้ทันเวลาไปนั่งนินทากับเพื่อนๆ ครึ่งชั่วโมงกับพระเจ้าทุกๆวัน และมันก็จะเพิ่มเป็น45นาทีเพิ่มเป็น1ชั่วโมงแล้วมันก็จะกลายเป็น2ชั่วโมง มันจะไม่เป็นภาระหนักที่คุณจะรู้สึกก็คือคุณจะรู้สึกผิดหวังเวลาที่คุณต้องไปทำอย่างอื่น ตัดสินใจซะแล้วก็ทำตามนั้น เรามาพูดถึงบาดแผลบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ จริงๆแล้วหัวข้อมันไม่มีวันสิ้นสุดแต่ฉันอยากจะพูดแค่ 2-3 อย่าง ถ้าพูดถึงการก้าวข้ามผ่านบาดแผลของการปฏิเสธล่ะ มีใครที่เคยถูกปฏิเสธจากคนอื่นแล้วยังจำได้ว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน เอาละข่าวดีก็คือพระเจ้าไม่มีวันปฏิเสธคุณ ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระองค์จะไม่มีวันถูกกล่าวโทษเขาทั้งหลายจะไม่ถูกปฏิเสธ เราถูกสร้างมาให้เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักผู้ที่มาถึงพระองค์ พระองค์จะทรงรับเขาไว้ ฉันรู้สึกถูกผลักไสมาก ตอนที่ยังเป็นเด็กฉันถูกทำร้ายและถูกล่วงละเมิด มันทำให้ฉันรู้สึกผิดปกติและแตกต่างและฉันไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเลยเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านฉันฉันรู้สึกโดดเดี่ยวที่โรงเรียนฉันถูกผลักไสที่นั่นพ่อไม่อนุญาตให้ฉันดูแข่งฟุตบอลเขาไม่ยอมให้ฉันไปงานปาร์ตี้ฉันไปงานเลี้ยงวันเกิดไม่ได้เขาใจร้ายมากเขาไม่ยอมให้ฉันทำอะไรเลยฉันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนประหลาดที่ไม่เหมือนคนอื่น มีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้าง มีใครเคยถูกเอาเปรียบบ้าง ไม่ว่าในด้านอารมณ์ทางร่างกาย ทางเพศความรู้สึก มีหลายคนเลยนะ มารซาตานอยากให้คุณจมกับความผิดพลาดตลอดชีวิต พังทลายไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้เลย ใช้ชีวิตไปตามความรู้สึก แต่พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อให้เจ้าได้ชีวิต ได้ชีวิตที่มีความสุขเรามาเพื่อจะมอบมาลัยแทนขี้เถ้าเพื่อจะคืนให้เจ้าสองเท่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้า เรามาเพื่อจะให้ความยุติธรรมให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของเจ้าแต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าคุณเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องก้าวไปข้างหน้า คุณอาจจะนั่งเฉยๆจมอยู่กับความทุกข์ ความขมขื่นหรือคุณจะบอกว่าฉันจะก้าวข้ามมันไป มีบันทึกอยู่ว่าพระเยซูทรงส่งสาวกออกไป ในมัทธิวและลูกา ฉันคิดว่ามันอยู่ในมัทธิวและลูกาบทที่10พระองค์ส่งสาวกออกไปเป็นคู่ๆเพื่อช่วยคนเจ็บป่วยเพื่อขับไล่มารซาตานเพื่อประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ตรัสว่า จงเข้าไปในเมืองจงสืบดูว่าใคร เป็นคนเหมาะสมในที่นั้นก็ให้สันติสุขของท่านอยู่กับเรือนนั้นถ้าผู้ใด ไม่ต้อนรับท่านทั้งหลาย และไม่ฟังคำของท่าน เมื่อจะออกจากเรือนนั้นเมืองนั้นจงสะบัดผงคลีที่ติดเท้าของท่านออกเสีย ฉันชอบมากเพราะฉะนั้นมีพวกเราบางคนที่ต้องสะบัดฝุ่นออกจากเท้าในคืนนี้ เพราะว่าอาจจะมีคน10คนที่ไม่ชอบคุณแต่ก็ยังมีอีกหลายคนข้างนอกนั่นที่พระเจ้าสามารถให้เขาชอบคุณได้คุณได้ยินฉันพูดไปแล้วมีบางครั้งในชีวิตของฉันที่โดดเดี่ยวไม่มีใครรักฉัน ไม่มีใครรักฉัน แต่ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจกับความจริงที่ว่าคุณรักฉันและฉันก็รู้สึกยินดีที่ได้มาแบ่งปันพระวจนะกับคุณ และฉันรู้ดีว่านี่เป็นรางวัลจากพระเจ้าในชีวิตของฉัน ฟังนะมีหลายครั้งที่ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากฉันยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งฉันนอนลงไปบนพื้นในห้องทำงาน แล้วเอามือสองข้างจับขาโต๊ะเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเองวิ่งหนีพระเจ้า ฉันรู้สึกเจ็บปวดในจิตวิญญาณมากพยายามก้าวไปข้างหน้าทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ฉันทำอีกอย่างหนึ่งที่ยากที่สุดสำหรับฉันคือการยอมเชื่อฟังเดฟเพราะว่าฉันจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนไหนมาคอยบอกฉันมาคอยสั่งฉันว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าผู้ชายที่ฉันรู้จักทุกคนต่างก็เอาเปรียบฉัน แต่พระเจ้าก็มีความคิดที่แตกต่างออกไป ฉันอยากทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ฉันทำแต่เนื้อหนังของฉันกำลังกรีดร้องอย่างเดือดดาลทุกอย่างในชีวิตของฉันอยากจะบอกว่าลืมมันซะฉันไม่เอาด้วยแน่ ฉันยังจำได้ที่ตัวเองนอนอยู่บนพื้นจับขาโต๊ะทั้งสองไว้ ช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยอย่าให้ลูกหนีไปไหน ไงล่ะฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ มันอาจจะไม่เป็นเรื่องฉลาดเลยสำหรับฉันที่จะอยู่ตรงนี้ว่าฉันมาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหนมันง่ายมาก ฉันเข้าไปต่อแถวขอคำอธิษฐานวันหนึ่งแล้วให้นักเทศน์คนหนึ่งอธิษฐานเผื่อ สรรเสริญพระเจ้า นี่แหละอู้ฮู้ ดื่มด่ำไปกับพระสิริของพระเจ้าร้องเพลงฮาเลลูยา ไม่ โอ้สุดๆเลย ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีบางครั้งมันแย่มากแค่ไหน แต่ฉันจะบอกคุณว่ามันคุ้มค่ามาก นี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจว่ามันคุ้มค่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับฉันก็คือการคิดว่าฉันอยากจะอยู่จุดเดิมที่ฉันเคยอยู่ ทุกวันนี้ฉันมีความสุขโดยที่ฉันไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างตามที่ฉันอยากจะได้นี่คืออิสระ ได้ยินไหม เวลาที่มีคนทำฉันเจ็บฉันไม่จำเป็นต้องโมโหนั่นเป็นอิสรภาพ เวลาที่มีคนไม่ชอบฉันฉันก็สะบัดมันออกได้และฉันคิดว่าอย่างนั้นเธอก็พลาดโอกาสดีๆไปแล้วล่ะ คุณคิดว่าอ้าวแล้วไม่ใช่ความหยิ่งผยองหรอกเหรอไม่ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครในพระคริสต์ เป็นความจริงว่ามีคน 10% ของทั้งหมดที่จะไม่ชอบคุณดังนั้นถ้าคุณสนใจกับกลุ่ม 10% อย่างนั้น ก็ช่วยไม่ได้ รู้ไหมว่าพระเยซูบอกกับสาวกไว้ว่ายังไงผู้ที่ไม่ยอมรับท่านทั้งหลาย ก็ไม่ยอมรับเราเพราะเราเป็นผู้ส่งท่านไป ผู้ที่ไม่ยอมรับเราก็ไม่ยอมรับผู้ที่ใช้เรามาดังนั้นประเด็นก็คือถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและพยายามเป็น เพื่อนที่ดีกับคนที่ปฏิเสธคุณพวกเขาก็กำลังปฏิเสธพระเจ้าเช่นกัน รู้ไหมตอนที่ฉันถูกเชิญให้ออกจากคริสตจักรเพราะว่าฉันพยายามทำงานรับใช้พระเจ้า มันเจ็บมากแต่ฉันคิดว่านั่นทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยมากกว่า ที่ฉันรู้สึกเจ็บอีกที่ได้เห็นคริสเตียนปฏิบัติแบบนั้นกับคนอื่นง่ายๆเพียงเพราะว่าเขาพยายามทำตามการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเขา มันแย่มากกับสิ่งที่บางครั้งเราได้ทำ กับคนอื่น แล้วทำไมพระเจ้าถึงยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นพระองค์สามารถทำทุกสิ่งที่พระองค์ต้องการได้จริงไหม รู้อะไรไหมพระเยซูทรงมีประสบการณ์ของการถูกปฏิเสธ พระองค์ถูกหักหลัง คนอื่นๆใส่ร้ายพระองค์แต่พระองค์ทรงมองไปยังรางวัล ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจากมาร มารซาตานพยายามขัดขวางไม่ให้เราทำตามการทรงเรียกของพระเจ้า มีใครเคยสัมผัสบ้างว่ามารซาตานกำลังขัดขวางคุณไม่ให้ทำตามการทรงเรียกของพระเจ้า คืนนี้มีใครได้รับพระพรบ้างคุณมีกำลังใจมากขึ้นไหม เรามาพูดถึงการถูกเมินกันสักหน่อย คุณคงรู้เรื่องส่วนตัวของฉันมาบ้างแล้ว ฉันแต่งงานตอนอายุ 18 กับผู้ชายคนแรกที่ยอมรับฉันเพราะฉันรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อได้ทำกับฉันฉันคิดว่าคงไม่มีใครต้องการฉันจริงๆแล้ว น่าแปลกมากกับสิ่งที่คุณทำลงไปเพราะความกลัว ฉันแต่งงานกับผู้ชายอายุ 19 โดยที่ฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลยส่วนเขาเองก็มีน้อยกว่าฉันอีก แล้วหลายครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่เจ็บปวดแต่งงานกับอีกคนที่เจ็บปวด และทั้งคู่ก็ทำให้ต่างคนต่างเจ็บปวด แล้ว เขาเป็นขี้ขโมย เขียนเช็คเด้ง ขโมยทุกอย่างที่เขาจะคว้ามาได้ แต่เขาหล่อนะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารักฉันถึงแม้ว่าการกระทำของเขาไม่เป็นแบบนั้นเลยฉันตื่นขึ้นมาคืนนึงเจอเขากำลังพยายามขโมยแหวนแต่งงานจากนิ้วฉันเพื่อจะเอาไปขาย คือตอนที่เราแต่งงานกัน เขาเป็นพนักงานขายรถยนต์ และมีคนขอให้เขาขับรถ มีเขากับเพื่อนของเขาขับรถ 2-3 คันไปนิวเม็กซิโก เพื่อจะไปส่งรถที่นั่น ดังนั้นเขาก็เลยพาฉันไปนิวเม็กซิโกแล้วเราก็อยู่ที่นั่นแล้วเขาก็หายไปไม่สนใจฉันเลย30 วันในเม็กซิโก เมืองอันเบอร์เคอร์กีนิวเม็กซิโก แล้วฉันก็ตั้งใจที่จะกลับไปเทศที่นั่นอีกครั้งที่จะบอกว่าฉันยังอยู่ ฉันถูกทิ้งไว้ในบังกะโลไม่มีเงินที่จะกลับบ้านด้วยซ้ำฉันต้องทิ้งทุกอย่างที่ฉันมียืมเงิน75เหรียญจากคนที่เซนต์หลุยส์เพื่อจะซื้อตั๋วรถบัสแล้วก็นั่งรถบัสกลับบ้าน อายุ18จากนั้นฉันคืนดีกับเขาทุกครั้งที่เขากลับมาคือ โอ้ผมขอโทษผมรักคุณและฉันก็คืนดีกับเขา ผมขอโทษนะผมรักคุณฉันก็คืนดีกับเขาแล้วเขาก็ทำอีก ฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไงว่ามีกี่ครั้งเวลาฉันออกไปทำงานแล้วกลับมาที่บ้านแต่ไม่เจอเขาที่บ้านแล้วฉันก็จะไม่เจอเขา 2-3 เดือนแล้วเขาก็จะกลับมาผมรักคุณผมขอโทษ คุณอาจจะคิดว่าทำไมฉันโง่ขนาดนั้นก็เพราะฉันโดดเดี่ยวไงและฉันคิดว่าไม่มีใครต้องการฉัน และฉันก็คงไม่ได้รับความรักที่แท้จริงแน่และถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่โหลยถ้วยก็ยังดีกว่าไม่มีความรักเลยฉันคิดอย่างนั้น แล้วเขาก็พาฉันไปโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย และทิ้งฉันไว้ที่นั่น คือฉันเคยไปที่โอ๊กแลนด์ไปจัดการประชุมเหมือนกันอาเมนฮาเลลูยา เผื่อว่าเจ้าจะสงสัยมารซาตานฉันกลับมาแล้ว แต่ขอโทษฉันกลับมาในแบบที่ไม่เหมือนเดิมกับครั้งที่แล้ว ฉันไม่ต้องนั่งร้องไห้อยู่ในห้องพักบังกะโลอีกแล้ว มาเถอะพี่น้องอย่ายอมแพ้ อย่ามัวแต่นั่งจมอยู่กับความเลวร้ายที่มารซาตานพยายามจะผลักไสให้คุณอยู่ตรงนั้นให้คุณบอกว่าฉันก้าวไปข้างหน้าฉันจะเดินไปข้างหน้าฉันจะก้าวผ่านไปให้ได้พระเจ้าทรงเตรียมรางวัลให้กับฉัน ฉันจะได้รับเป็น2 เท่าจากปัญหาที่ฉันเจอ อาเมนไหม ฉันมีข่าวดีมาบอกว่าความรู้สึกของคุณไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตของคุณพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับคุณและทรงมีรางวัลรอไว้สำหรับคุณดังนั้นทูลขอให้พระองค์ช่วยคุณให้ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกอะไรก็ตามที่คอยบงการชีวิตของคุณให้เราใช้ชีวิตในแผนการที่ดีของพระเจ้า
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053-703-881
คุณมีความหมายกับพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์